โบคะอยากให้นมแม่ข้นๆจังเลยค่ะแม่ทำไงดีเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับแม่โบด้วยนะ สวัสดีค่ะแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะนมแม่มี2ส่วนเนาะนมแม่ส่วนหน้านะคะ จะเป็นนมสีใสๆนะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำตาลแลคโตสแล้วก็สารภูมิคุ้มกันมากมายเลยนะคะ ช่วยหลักๆ คือในเรื่องของการขับถ่ายของลูกเนาะแล้วก็นมแม่ส่วนหลังนะคะ จะเป็นนมแม่ที่สีข้นๆนะคะ จะอุดมไปด้วยโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มหนักตัวของลูกคุณแม่ได้ ทีนี้คุณแม่อยากให้นมแม่ข้นๆนะคะทำไงดีแม่โบแนะนำเลย คุณแม่นะคะเอาลูกมาดูดเต้านมแม่ให้บ่อยทุก 3 ชั่วโมงได้เลยนะคะ ดูดครั้งละ 20-30 นาทีดูดนมแม่ให้เกลี้ยงเต้า หรือคุณแม่คนไหนนะคะ เป็นคุณแม่นักปั๊มนะคะ ก็ปั๊มนมได้เลยบ่อยๆทุก 3 ชั่วโมง ปั๊มนม 20-30 นาทีนะคะ เพิ่มการปั่นจี๊ดระหว่างปั๊มนมเข้าไปด้วยและปั๊มนมให้เกลี้ยงเต้าจึงทำให้นมแม่ข้นแล้วก็เพิ่มปริมาณนมแม่ได้ด้วยค่ะ ส่วนถามว่าอาหารมีส่วนไหมก็จริงๆจะต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยมีส่วน แต่ว่าถ้ากินแล้วสบายใจก็สามารถกินได้ ยกตัวอย่างนะคะ อาหารอย่างเช่นน้ำมันมะกอกนะคะอะโวคาโดนะคะ ก็คือไขมันดีนั่นเองนะคะ สามารถทานเพิ่มเข้าไปได้